ชื่อเพลงว่า Boy Do Cry อันนี้ก็เป็นคำถามเลย คือแค่ฟังชื่อพี่ก็อยากรู้แล้ว ว่าตกลงแล้ว ดูใครอ่ะ
ก็ไม่ดูใคร
ไม่รู้ดูไปทำไม
พี่อยากดูใครอะ
รู้เพื่ออะไร
แล้วทำไมอ่ะ ทำไมพี่จะทำไม่ได้อ่ะ
พี่ทำได้แต่พี่อยากดูใคร
ดูใครก็ได้ที่พี่อยากดูอ่ะ
ก็แล้วแต่ไม่เข้าใจไม่แน่ใจ
ก็ชื่อเพลงก็เป็นประโยคคำถามอะ
ใคร
รู้จะรู้ทำไม
ไม่ไม่ดูใครก็หลับตาไปเลย
ก็แล้วแต่พี่ไม่รู้ทำไม ย้ำมันยังไง
ไม่เข้าใจ พี่อยากดูใคร
รู้ไปเพื่ออะไร
พี่จะรู้
อืมสระอาย
กูว่ามึงไม่เข้าใจ
ขอโทษทีพาย
มันต้อง make sense ด้วย
พาย
ถ้ากำลังคิดอะไรอ่ะ
เออผมพยายามหาสระอาย
Buff Talk.